สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวสหกรณ์ วันนี้แอดมินจะมาอธิบายรายละเอียดในแต่ละอัตราส่วนให้ฟังกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปในส่วนของหมวดที่ 1 หมวดโครงสร้างทางการเงิน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อัตราส่วนแรก อัตราส่วนที่ 1.1 ทุนเรือนหุ้นต่อสินทรัพย์รวม อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่ต้องมีอย่างเหมาะสมนะคะ โดยค่าที่ดีอยู่ระหว่าง 20-30% พูดง่ายๆก็คือ มีทุนเรือนหุ้นมากเกินไปก็ไม่ดี หรือมีน้อยเกินไปก็ไม่ดีค่ะ สหกรณ์ควรมีทุนเรือนหุ้นอยู่ที่ 20-30% เมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมทั้งหมดค่ะ ถ้าสหกรณ์มีมากเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลงจาก 8 คะแนนไปจนถึง 5 คะแนน ซึ่งข้อเสียของการมีทุนเรือนหุ้นมากเกินไปก็คือ ทำให้สหกรณ์มีภาระในการหารายได้ ให้เพียงพอแก่การจ่ายเงินปันผลให้ได้ตามที่สมาชิกต้องการ ซึ่งอาจส่งผลให้การขยายตัวของสหกรณ์เป็นไปได้ช้าค่ะ แต่ถ้าสหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นน้อยเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดเช่นกันค่ะ โดยจะลดจาก 8 คะแนนไปจนถึง 1 คะแนนค่ะ ส่วนข้อเสียของการมีทุนเรือนหุ้นน้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ จะทำให้สหกรณ์มีความมั่นคงต่ำนั่นเองค่ะ อัตราส่วนที่ 1.2 เงินรับฝากจากสมาชิกต่อสินทรัพย์รวม อัตราส่วนนี้ก็เป็นอีกอัตราส่วนหนึ่งนะคะ ที่ต้องมีอย่างเหมาะสม โดยค่าที่ดีอยู่ระหว่าง 60-70% พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรามีเงินรับฝากมากเกินไปก็ไม่ดี หรือมีน้อยเกินไปก็ไม่ดีค่ะ ดังนั้นสหกรณ์จึงควรมีเงินรับฝากจากสมาชิกอยู่ที่ 60-70% เมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมทั้งหมดค่ะ ถ้าสหกรณ์มีมากเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลงจาก 8 ไปจนถึง 1 คะแนน ซึ่งข้อเสียของการมีเงินรับฝากมากเกินไปก็คือ จะทำให้สหกรณ์มีความเสี่ยงในการบริหารสภาพคล่องได้ค่ะ แต่ถ้าสหกรณ์มีเงินรับฝากน้อยเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลง โดยลดจาก 8 คะแนนไปจนถึง 1 คะแนน ส่วนข้อเสียของการมีเงินรับฝากน้อยเกินไป ก็คือจะทำให้สหกรณ์มีการขยายตัวได้ช้าค่ะ อัตราส่วนที่ 1.3 ลูกหนี้เงินกู้ทั้งสิ้นต่อสินทรัพย์รวม อัตราส่วนนี้เป็นอีกอัตราส่วนหนึ่งที่ต้องมีอย่างเหมาะสมเช่นกันค่ะ โดยค่าที่ดีต้องอยู่ระหว่าง 70-80% นั่นก็คือ สหกรณ์ควรปล่อยกู้แค่เพียง 70-80% เมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมทั้งหมด ถ้าสหกรณ์ปล่อยกู้มากเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลงจาก 8 ไปจนถึง 1 คะแนนค่ะ เพราะการที่สหกรณ์มีการปล่อยกู้มากเกินไป อาจทำให้สหกรณ์เกิดความเสี่ยงด้านเครดิต และความเสี่ยงด้านสภาพคล่องได้นะคะ แต่ถ้าสหกรณ์ปล่อยกู้น้อยเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลงเช่นกัน โดยจะลดจาก 8 คะแนนไปจนถึง 5 คะแนนค่ะ อัตราส่วนที่ 1.4 เงินสด เงินฝากธนาคาร เงินลงทุน เงินฝากสหกรณ์อื่น และตั๋วสัญญาใช้เงินสหกรณ์อื่นต่อสินทรัพย์รวม หรือที่เรียกง่ายๆก็คือ เงินลงทุนต่อสินทรัพย์รวมนั่นเอง อัตราส่วนนี้ก็เป็นอีกอัตราส่วนหนึ่งที่ต้องมีอย่างเหมาะสมนะคะ โดยค่าที่ดีต้องอยู่ระหว่าง 20-30% นั่นก็คือ สหกรณ์ควรมีเงินลงทุนอยู่ที่ 20-30% เมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมทั้งหมด โดยการนำเงินไปลงทุนนั้น สหกรณ์ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงในการลงทุนด้วยนะคะ ถ้าสหกรณ์มีการลงทุนมากเกินไป คะแนนในข้อนี้ก็จะค่อยๆลดลงจาก 8 คะแนนจนถึง 5 คะแนนค่ะ แต่ถ้ามีเงินลงทุนน้อยเกินไป คะแนนก็จะค่อยๆลดลงเช่นกัน โดยจะลดจาก 8 คะแนน จนไปถึง 1 คะแนนค่ะ เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าสหกรณ์มีเงินนำไปลงทุนภายนอกน้อยเกินไป อาจเกิดจากการที่นำเงินไปให้สมาชิกกู้มากเกินไป ซึ่งนำมาซึ่งความเสี่ยงได้ค่ะ อัตราส่วนที่ 1.5 ทุนสำรองต่อสินทรัพย์รวม ค่าที่ดีต้องมากกว่า 10% ของสินทรัพย์รวมนะคะ จึงจะได้ 8 คะแนน หากน้อยกว่านั้น คะแนนก็จะค่อยๆลดลงจนเหลือ 1 คะแนนค่ะ ข้อดีของการที่มีทุนสำรองเป็นจำนวนมากก็คือ จะทำให้สหกรณ์มีความมั่นคงสูง สามารถเป็นทุนสำหรับใช้ในยามวิกฤตได้นะคะ อัตราส่วนที่ 1.6 เงินกู้ยืมภายนอกต่อทุนของสหกรณ์ ค่าที่ดีต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 เท่า พูดง่ายๆก็คือ สหกรณ์ต้องมีเงินกู้ยืมภายนอกไม่เกินทุนของสหกรณ์นั่นเองค่ะ ถ้าหากสหกรณ์มีเงินกู้ยืมภายนอกมากเกินทุนของตนเอง คะแนนก็จะลดลงเรื่อยๆจนถึง 1 คะแนนค่ะ เพราะในการที่สหกรณ์มีเงินกู้ยืมภายนอกมากเกินไป อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อสหกรณ์ได้นะคะ การวิเคราะห์ในหมวดที่ 1 หมวดโครงสร้างทางการเงินก็มีเพียงเท่านี้ ส่วนการวิเคราะห์ในหมวดต่อๆไปอดใจรอหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวสหกรณ์ทุกท่านที่ให้การติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ